สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับเชเสริฐกิ่งเพชร ที่ช่อง YouTube เชเสริฐกิ่งเพชร โหราศาสตร์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาของชาวลัคนาราศี พฤษภ นะครับกับอิทธิพลดวงดาวนะครับดาวเสาร์นะครับจะยกย้ายข้ามราศี นะครับย้ายข้ามราศีจากกลุ่มดาวราศีรูปคันธนู นะครับเข้าสู่กลุ่มดาว ราศี มังกรนะครับเข้าสู่กลุ่มดาวราศีมังกรดาวเสาร์เนี่ยจะอยู่กลุ่มดาวราศีมังกรเนี่ยนะครับ30 ปีครั้งนะครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยเคลื่อนที่โคจรช้าข้ามกลุ่มดาวต่างๆนั้นใช้เวลาประมาณ2 ปีครึ่งแต่ละราศี ดวงชะตา นะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภ เนี่ยนะครับดาวเสาร์ไปอยู่ราศีมังกร เป็นจุดสุภะเป็นเกษตราธิบดี นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งต่างๆนะครับ5 ธันวาไป2 ปี5 ธันวาไป2 ปี นะครับวงล้อแห่งชีวิตนะครับวงล้อแห่งชีวิตจะปรับเปลี่ยนกระบวนไป นะเพราะว่านะครับอิทธิพลตรงนี้นะครับส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะครับวงล้อชีวิตวงล้อของชะตานั้นนะครับจะมีความสำเร็จต่างๆมากมายเข้ามามีสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้กับชีวิตมีโอกาสได้เจอผู้คนกลุ่มใหม่ๆได้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆมีจุดเริ่มต้นใหม่ๆให้กับชีวิตมีจุดต่างๆที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต นะครับนะชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ที่อยู่ในวัยเรียนวัยศึกษา นะครับจะเกิดสิ่งดีๆนะครับหรือท่านใดทำงานเกี่ยวกับการศึกษา นะครับทำงานเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ย นะครับจะสร้างสิ่งต่างๆให้เป็นที่ประจักษ์นะครับกับวงการการศึกษาได้นะครับหรือการแพทย์อย่างเงี้ยอยู่ในหน่วยงานการแพทย์การศึกษา นะครับจะเกิดความสำเร็จต่างๆนะครับในสิ่งต่างๆที่ดำเนินไป ท่านใดที่อยู่ต่างประเทศอีกจุดหนึ่งนะครับท่านใดที่เกิดลัคนาราศีพฤษภที่อยู่ต่างประเทศจะเกิดสิ่งดีๆกับชีวิต นะครับเช่นงานมากขึ้นงานดีขึ้นหรือว่าทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับการต่างประเทศมีความสำเร็จเป็นอย่างดีชาวลัคนาราศีพฤษภ เกิดสิ่งดีๆ ให้กับชีวิต นะครับเกิดสิ่งดีๆให้กับชีวิต ฉะนั้นแล้วชะตาของชาวลัคนาราศี พฤษภเนี่ยนะครับ ราหูก็กดทับดวงชะตาราหูก็เข้าเรือนดวงชะตา นะครับดาวเสาร์เป็นเกษตรพฤหัสอยู่จุดสุภะรอมาตั้งแต่14พฤศจิกาแล้วนะครับนะให้ไปขับเคลื่อนชีวิตนะจะเกิดสิ่งดีๆมีโอกาสได้รับรางวัลชีวิตนะบางท่านเนี่ยการงานจะได้เกียรติยศชื่อเสียงมากขึ้น นะครับ นะท่านใดที่ทำงานด้านต่างๆนะก็ขยับตัวเองนะครับไปพัฒนาตัวเองไปศึกษาตัวเองจะมี เหตุบางอย่างให้ได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงเกิดขึ้นกับวงงานกับสายงานหรือมีคนรู้จักกิจการงานของคุณมากขึ้นในวงงานในวงกว้างมากขึ้นคุณจะได้รับการยอมรับ นะครับมากขึ้นคุณจะได้เจอผู้คนหลากหลายมากขึ้น นะหลากหลายวงการหลากหลายสายงาน นะครับนะดาวพฤหัสเสาร์นี้อยู่จุดสุภาตรงนี้นะครับย่อมเกิดสิ่งดีๆลาภผลประโยชน์ต่างๆนะครับนะจะเกิดขึ้นนะครับนะโดยเฉพาะท่านใดที่ คือดวงเนี่ยท่านใดที่มีแฟนมีคู่นะครับมีโอกาสแต่งงานลงเอย นะครับเกิดขึ้น นะครับนะแต่ต้องระวังรักซ้อนซ่อนเงื่อนบ้างนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยชาวพฤษภเนี่ยมีโอกาสเปลี่ยนถ่ายงานครั้งใหญ่ เปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนงานมีจุดตั้งต้นของชีวิตมีสิ่งต่างๆให้กับชีวิตนะครับนะมีสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับนวัตกรรมนะเทคโนโลยี อะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเกิดสิ่งดีๆหรืองานทำงานวิจัยต่างๆเนี่ยนะครับ นะเป็นงานที่ต้องใช้องค์ความรู้พัฒนาทักษะต่อยอด นะครับมีการวิจัยมีการดำเนินงานต่างๆเนี่ย จะมีความสำเร็จ เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะมีความสำเร็จที่ดีเลยทีเดียว เข้าหาชีวิตนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยต้องเอาไปก่อไปสร้างโอกาสต่างๆในด้านของ การเงินเนี่ย ชาวลัคนาราศีพฤษภการเงินก็จะดีขึ้นนะครับการเงินการทองต่างๆนะครับ จะเข้ามาดีขึ้น นะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ย เล็งเงินไปเล็งที่ผ่านมาดาวเสาร์เล็งเงินมา2ปีกว่า นะครับนะตอนนี้ดาวเสาร์ก็จะยกเข้าสู่จุดสุภาพเป็นเกษตรฉะนั้นแล้วเนี่ยมีโอกาสได้หลักทรัพย์ นะครับได้โชคจากผู้ใหญ่ได้ความมั่นคงจากผู้ใหญ่ได้รับการสนับสนุนจากคนที่อาวุโสกว่า นะครับกับเจ้านายกับพ่อแม่หรือคนที่อาวุโสกว่าต่างๆพร้อมที่จะช่วยผลักดันลาภจะมาจากผู้ใหญ่ นะครับโดยเฉพาะคนที่แก่คือแก่กว่ามากๆนะครับหรืออาวุโสกว่ามากๆนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับให้อ่อนน้อมเข้าหาก็แล้วกันนะครับ เพราะดาวลาภะเนี่ยก็มาอยู่จุดสุภะใช่ไหมตั้งแต่14พฤศจิกายน ดาวเสาร์ก็เป็นเกษตราธิบดีร่วมกับดาวลาภะอยู่ในเรือน ของเสา นะครับอยู่ในเรือนแห่งความสำเร็จดาวลาภอยู่ในเรือนแห่งความสำเร็จด้วย ดาวสุภะก็อยู่ในเรือนของตนดังนั้นความมั่นคงความเจริญงอกงามงอกเงยให้กับชีวิตย่อมจะเกิดขึ้นแต่จะหนักเหนื่อยหน่อย ทำอะไรต่างๆอาจจะหนักเหนื่อยหรือจะมีเรื่องเหนื่อยอยู่ นะครับแต่สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแน่นอนนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครจะมีจุดเริ่มต้นของธุรกิจจุดเริ่มต้นของการค้าการขาย การทำงานหรือว่าได้รับโครงการอะไรใหม่ๆมานะครับนะอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ลองเป็นจุดเริ่มต้นให้กับตัวเองลองสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองลองไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปผลักดันสิ่งใหม่ๆจะเกิดสิ่งดีๆเข้าหาชีวิตจะเกิดสิ่งดีๆเข้าหาชีวิตแน่นอนชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับนะมันเป็นจุด คือถ้า คิดว่ามีจุดเริ่มต้น ให้ทำทันทีนะครับ นะความสำเร็จต่างๆชื่อเสียง ต่างๆเนี่ยจะเข้ามาหาตัว นะครับหรือใครเคยก่อเคยสร้างทำอะไรต่างๆมาก่อนหน้านี้เช่นอ่านหนังสือสอบ หลังวันที่5ถ้ามีสนามสอบนะครับ นะถ้าบอกว่าก่อสร้างมาดีแล้วที่ผ่านมาหลังวันที่5ธันวาคมไปเนี่ยมีโอกาสได้รับชัยชนะในการสอบการเรียนการเขียนการอ่านเกรดมีมุมที่จะขยับขึ้นหรือรอโอกาสในด้านของการ ยอมรับการทำงานนะครับ ที่ในด้านของขั้นตำแหน่ง นะครับการเลื่อน เลเวลในเรื่องของสายบังคับบัญชาต่างๆนะครับมีโอกาสที่ดีจริงๆนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย นะครับ นะก็ ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชร ก็มีเพียงเท่านี้นะครับในสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาตลอดนะครับยอดก็จะเกิน 300,000 แล้วนะครับนะก็ฝากกดติดตามกดถูกใจกดคอมเมนต์ข้างล่างคลิปกดแชร์ให้กับช่องด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงวันนี้สวัสดีครับ